สวัสดีนะคะ มื้อนี้เนาะ พี่ปุ๊ก็สิพามาเดินเล่นเนาะค่ะ เดินเล่นในหมู่บ้านเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคลองเนาะ คลองป่าโกงกางเนาะค่ะ น้ำอันนี้ ตรงคลองนี่ก็สิเป็นแบบว่าน้ำขึ้นเนาะ น้ำทะเลหนุนขึ้นหรือว่าหยังเนาะ มันสิเชื่อมโยงกับไอ้ป่าชายเลนน้ำทะเลเนาะค่ะเนาะ ไปทางพู้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ในหมู่บ้านเนาะค่ะ ในหมู่บ้านพี่ปุ๊เนาะ พู้น บ้านพี่ปุ๊ก็อยู่ทางพู้นน่ะ สุดๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวพี่ปุ๊ก็สิพาย่างมาเนาะค่ะ เดินเล่นเนาะค่ะ มื้อนี้พี่ปุ๊พามาเดินเล่นที่สนามเด็กเล่นเนาะ หลังจากบ่ได้ย่างโดนเลยค่ะทุกคนเนาะ พามาชมบรรยากาศรอบๆ เนาะค่ะ เนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเนาะ เนี่ย ดูบรรยากาศเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นถนนนี่แหละ ไอ้เมื่อตอนกลางวันเนาะ เดี๋ยวเด้อ พี่ปุ๊สิถ่ายให้เบิ่ง พู้นสุดๆ เนาะ บ้านพี่ปุ๊สุดๆ พู้น พี่ปุ๊ย่างมาเมื่อตอนกลางวันเนี่ย ย่างมาไปปั๊มค่ะทุกคน พู้น ข้างหน้าถนนใหญ่ กิโลหนึ่งอะ แล้วก็บ่แม่นว่าสุดแล้วจะเป็นปั๊มนะ แล้วก็ย่างโค้งไปทางพู้น เลี้ยวขวาน่ะ ไปปั๊มจ้ะทุกคน นั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็น เมื่อก่อนก็สิเป็นแคมป์คนงานเนาะค่ะ แต่นี่น่ะคือเป็นป่าชายเลนเด้อ เป็นป่าชายเลนติดทะเลไปเนาะค่ะ เนี่ย ทางนี้ เนี่ย เป็นป่ารกๆ เนี่ยเนาะ นี่แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ปูพาย่างเล่นเนาะ พาเดินเล่นเนาะ เนี่ย สนาม พามาชมบรรยากาศนะคะทุกคน ไปสิพาย่างไปสนามเด็กเล่นเนาะ บ่แม่นว่าเด็กเล่นดอก เป็นสวนหย่อมย่างออกกำลังกายนะคะ นี่ค่ะทุกคนเนาะ พี่ปูพามา เนี่ย เป็นดอกหญ้าธรรมชาติเนาะค่ะ เนี่ย สวยไหมคะ เนี่ย สวยมากทุกคนเนี่ย ธรรมชาติสร้างมาเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นไอ้สะพานตัวที่สองเนาะในหมู่บ้าน เดี๋ยวพี่ปูสิพามาตรงที่สนามเนาะค่ะ ดอกไม้สวยๆ นะคะทุกคนเนาะ สวยไหมคะ มื้อนี้พี่ปูออกจากบ้านสักทีหนึ่งเนาะ หมกมุ่นแต่อยู่ในบ้านอยู่แต่ในห้องอะค่ะทุกคน นั่งไลฟ์ตลอดเวลาเนาะ เดี๋ยวพี่ปูจะพามาเดินออกกำลังกายนะคะทุกคนเนาะ วันนี้พี่ปูพามาเดินเล่นด้วย เอามาชมดอกไม้สวยๆ เนาะ สวยไหมคะ นี่ค่ะทุกคน ก็สิประมาณนี้ล่ะนี่ พี่ปุ๊ เมื่อก่อนพี่ปุ๊ก็สิมานั่งเล่นอยู่แถวนี้แหละ พามาชมบรรยากาศ นี่แหละค่ะ คลิปนี่แหละ พี่ปุ๊ก็สิพามานี่แหละ นี่แหละทุกคนเนาะ นี่แหละ โอ้ย มื้อนี้บ่เจอกระรอกจ้ะ ปกติจะมีกระรอกขาวอยู่แถวนี้เนาะ นี่แหละค่ะ พาชมบรรยากาศยามแลงเนาะค่ะ คลิปนี้พี่ปุ๊กะขอจบแค่นี้เนาะค่ะ เอาไว้พบพ้อกันอีกคลิปหน้า เดี๋ยวพี่ปุ๊สิพาไปไสเนาะ อันนี้แค่พี่ปุ๊พามาย่างชมสวนหย่อมเนาะ เนี่ยตรงที่ออกกำลังกายเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะ พามาเบิ่งเนาะ บรรยากาศรอบๆ ในหมู่บ้าน ขอจบแค่นี้นะคะทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะ อาจจะไร้สาระมั่งเนาะ